รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศด้านหลังของต้นอ้อตอนนี้ไหมคะ คงรู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยต้นอ้ออยู่ที่เยาวราชค่ะ และเราก็เพิ่งผ่านเทศกาลสำคัญของคนไทยเชื้อสายจีนไปนะคะ อย่างเทศกาลตรุษจีนต้นอ้อขอเป็นตัวแทนของทีมงาน The Destination ค่ะอวยพรให้กับทุกคนเลย ขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขเงินทองไหลมาเทมาเฮงเฮงเฮงซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ แล้ววันนี้ค่ะพอเรานึกถึงเทศกาลตรุษจีน เราก็ต้องนึกถึงเยาวราชเนอะเพราะว่ามันเป็นแหล่งรวมของคนไทยเชื้อสายจีนเลย Destination ที่ต้นอ้อจะพาคุณผู้ชมมาวันนี้เนี่ยอยู่ที่นี่เลย จะพาไปสัมผัสอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจในถนนเยาวราชนั่นก็คือโรงแรม Shanghai Mansion กรุงเทพจะเป็นอย่างไรบ้างน่าสนใจขนาดไหนตามต้นอ้อมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ตอนนี้นะคะต้นอ้ออยู่กับผู้จัดการ Shanghai Mansion กรุงเทพค่ะ พี่เบนนะคะ
ครับผม
โอ้โห พี่เบนต้องบอกว่าตั้งแต่ที่อ้อเดินผ่านมาในเส้นทางของถนนเยาวราช ที่นี่สะดุดตามากๆ
โอ
น่าเดินเข้ามามากๆเลย
้
คือสไตล์การตกแต่งหรือว่าสไตล์ความเป็นจีนที่อยู่ที่นี่ ดูมีความขลังด้วยนะคะ
ใช่ครับผมเป็นมนต์เสน่ห์เลย
เป็นเสน่ห์เลยค่ะ
ใช่
เพราะต้นอ้อเห็นว่าโครงสร้างบางจุดเนี่ยก็ยังมีโครงสร้างเดิมอยู่ด้วย
<laughs> ใช่เป็นโครงสร้างเดิมครับผมตึกนี้โอ้โหอายุเป็นร้อยกว่าปีแล้วครับ
100 กว่าปีแล้ว
เนาะใช่ครับผม
นั่นเดี๋ยวต้องให้พี่เบนเล่าสักนิดนึงนะคะ ว่าที่มาที่ไปของ Shanghai Mansion กรุงเทพเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ได้ครับจริงๆต้องบอกเลยว่ามันเป็นตำนานเลยนะครับคุณอ้อเพราะว่า
เมื่อยไหมคะตำนานเมื่อยไหมคะตำนาน
นาน <laughs>
มันจะเมื่อยนิดนึงอ๋อไม่ใช่นะคะ
โอเค
<laughs> คือ
มีมุกมีมุก
มีประวัติมายาวนานแล้ว
ได้ครับใช่ยาวนานมากตั้งแต่ถ้าต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปี
ค่ะ
1892 นะครับตรงสมัยนั้นเนี่ยประมาณ121 ปีนะฮะประมาณนั้นก็ที่นี่เนี่ยจะเป็นที่ไว้สำหรับ ซื้อขายสินค้าสิ่งทอต่างๆนะฮะแล้วก็ต่อมาก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นโรงโอเปร่าเฮาส์จีนนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนอีกมาเป็นตลาดหุ้นแล้วก็ซื้อขายสินค้าอีกขายยาขายสมุนไพรอะครับผมตอนนั้นเนี่ยทางบุราสารีกรุ๊ปอยากทำโรงแรมมากมีชั้น4ชั้น5ว่างให้เราก็เลยโอเค4 5แล้วก็ take เลยเราลุ้นกันมากว่าเฮ้ยถ้าเราเปิดโรงแรม4 5เนี่ย ผลตอบรับจะเป็นยังไงบ้าง แต่มัน turn out มาดีมากๆครับผมลูกค้ามาเยอะมากจนกระทั่งชั้น 1 ชั้น 2 ก็ต้องปิดตัว เราก็เลยได้ take แต่ว่าเราโรงแรมเราเนี่ยบูมขึ้นมาแทน
ทำไมปิด คือลูกค้าเราเยอะ
ครับผม ใช่เพราะเราบุกตลาดยุโรปอย่างเดียวตอนนั้นใช่ครับจริงๆ
ค่ะ
ถ้ามองจากทางหน้าโรงแรมเดินเข้ามาเนี่ยจะผ่าน สะพานแดงก่อน สะพานแดงเนี่ยมันเป็นเหมือนจุดที่ต้องการที่จะพาให้นักท่องเที่ยวเนี่ยย้อนกลับไปในยุคของเซี่ยงไฮ้ปี 1930 ซึ่งเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดในเซี่ยงไฮ้ณตอนนั้นนะครับเหมือนย้อนเวลากลับไปนั่ง time machine กลับไปเลยครับผมครับ
เดี๋ยวให้พี่เบนพาต้นอ้อไปดูในแต่ละโซนแล้วก็แต่ละจุดที่เด่นๆของที่นี่เลย
ด้วยความยินดีเลยครับผม
ไปค่ะ
ไปกันเลยครับ
โอ้โหพี่เบนคะคือต้นอ้อไม่คิดเลยว่าข้างในนี้จะกว้างจะใหญ่ขนาดนี้
ครับผมค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ลึกพอสมควรครับผม
กว้างและลึกด้วยแล้วก็ตรงนี้ถือว่าเป็นโถงที่เด่นมากๆของที่นี่ด้วย
ครับ ใช่ครับจริงๆมันเป็นคอนเซปต์เรานะครับคุณต้นอ้อถ้าสมมติคุณต้นอ้อได้เคยไปที่ประเทศจีนแล้วก็ดูสถาปัตยกรรมแบบจีนเนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่บ้านคนจีนเนี่ยเขาจะมีห้องโถงกลางเพื่อที่จะทานอาหารทานกับข้าวซักผ้าครอบครัวจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันตอนห้องโถงกลาง
ค่ะ อ๋อ
ใช่ทีนี้เราก็เอาคอนเซปต์ตรงนี้มาสร้างเป็นห้องโถงกลางตรงนี้พร้อมกับมีโอเอซิสที่ขาดไม่ได้เลยเพราะว่า เราขาดสีเขียวไม่ได้หน้าห้องของแต่ละห้องนี่เราจะมีเป็นเก้าอี้นะครับใช่ลูกค้าก็สามารถมานั่งจิบชาได้
ค่ะ อืม
คุยกันพูดคุยกัน chit chat กันอย่างเงี้ยครับผมจะเป็นอยู่ในครอบครัวเดียวกัน
อืม โอ้โหคือเดินเข้ามาโซนนี้ ห้องแต่ละห้องสวยงามมากเลยนะคะตั้งแต่ทางเข้าเลย
ครับผมขอบคุณครับ
คือมีบรรยากาศเป็นเซี่ยงไฮ้มาก
ใช่
แล้วป้ายข้างบนเป็นภาษาจีนมีความหมายไหมคะ
มีครับผมในแต่ละห้องนี่จะมีความหมายแตกต่างกันนะครับผมก็จะมีเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพดีอย่างเงี้ยครับผม
อืม ห้องนี้นี่คือ type ไหนคะ
ห้องนี้จะเป็นห้องสวีทนะครับผมจะเป็นห้องที่เป็น type สูงที่สุดในโรงแรมนะครับผมมีขนาด 49 ตารางเมตรครับผมจะใหญ่มากได้เลยครับผม
เข้าไปเลยค่ะ ห้องสวีท
พอเข้ามาปุ๊บคุณต้นอ้อจะเห็นว่าเราจะมีชุดชา
อ๋อมีชุดชาจีนด้วย
นะครับผมชุดชาจริงๆทุกห้องของเราจะมีชุดชาจีนให้ลูกค้านะครับผมเพราะว่าด้านหน้าห้องแต่ละห้องเนี่ยเราจะมีที่นั่งให้ลูกค้าได้จิบชากันอย่างเงี้ยืครับเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นตรงส่วนของนั่งเล่นนะครับผมเราจะมีตั่งไม้อันใหญ่นะครับผมให้ลูกค้า
อ ม
ได้นั่งเล่น
เพราะปกตินั่งจิบชาตรงนี้ก็ได้
ใช่ครับคอนเซปต์เราต้องการให้ห้องออกมาเป็น Chinese Romance ให้ได้มากที่สุดทีนี้เนี่ยเหมือนห้องอาบน้ำเองเราจะเป็นแบบ
อื ม
open นะครับผมทีนี้ลูกค้าเองอาจจะต้อง access ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นห้องสวีทเองก็จะเหมาะกับคู่รัก
อืม อ๋อ เราจะอาบน้ำอะไรเราก็แบบเปิดเผย
ใช่
อ่างอาบน้ำก็ใหญ่ด้วยนะ
ใช่อาบน้ำใหญ่นี่มีบริการ bath ด้วยนะครับก็จะเป็นคล้ายๆ milk bath แล้วก็มีดอกกุหลาบโรยอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถที่จะแจ้งใช่สามารถแจ้งได้ก่อนได้ครับ
เตรียมไว้ให้ แล้วก็ห้องน้ำก็จะแยก
เป็น shower กับ toilet แยกกันครับผม
อืม โอเคค่ะ เตียงใหญ่ด้วยนะ
เตียงใหญ่ครับเตียงตรงนี้ของเราจะเป็น super king size นะครับเป็น8ฟุต ครับแต่ปกติถ้าเป็นโรงแรมทั่วไปจะเป็น6ฟุตจะเป็น king size ของเราจะเป็น8ฟุตเลยมีลูกค้าเคยบอกว่านอน4ท่านยังได้เลย
อ๋อ อืม พี่เบนคะแล้วอย่างห้อง type นี้ ราคาปกติอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อยู่คืนละ 3,000 บาทครับคุณต้นอ้อ
หุยไม่แพ
<laughs> ใช่ไม่แพงครับขนาดห้องที่ได้แล้วก็บรรยากาศที่ได้ถือว่าคุ้ม
ง อืม อันนี้เป็นชั้น3ของโรงแรม
ใช่ครับคุณต้นอ้อ
ก็คือเป็นอีกมุมหนึ่งเมื่อสักครู่นี้คือเราอยู่ชั้น2เราก็จะเห็นว่า
ใช่
Oasis อยู่ชั้น2สวยงามวันนี้เราก็มองเห็นแบบเป็นโถงมองไปข้างล่างอีก feel หนึ่งได้อีกความรู้สึกหนึ่งแล้วก็ชั้นนี้เนี่ยก็ตกแต่งกันคนละแบบคนละสีด้วย
ใช่เลยครับ ใช่ครับชั้นนี้จะเป็นสีชมพูเข้มนะครับผมแต่ชั้นล่างจะเป็นสีเหลือง
ห้อง type ที่อยู่ในชั้นนี้เนี่ยเป็น type ไหนคะ
ชั้นนี้จะเป็นห้อง deluxe ทั้งหมดครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้อง deluxe นะครับตรงนี้
โอ้
ครับ
ว้าวอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะมีชุดชาเหมือนกัน
ใช่มีชุดชาเหมือนกันเพราะว่าคอนเซ็ปต์เราอยากให้ลูกค้าดื่มชา
ต้นอ้อชอบที่มีรูปภาพให้มีบรรยากาศแบบจีน
ครับผม ครับผม
เวลาเข้ามารู้สึกเหมือนแบบอยู่เมืองจีน
ใช่ครับรูปตรงนี้พวกนี้ก็จะเป็นรูปที่อยู่ในเซี่ยงไฮ้นะครับผมนี่เป็นรูปจริงๆครับผมตรงนี้ก็จะเป็น Open Bathroom นะครับผมก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับห้องสวีทเหมือนกันนะครับก็ห้องสวีทกับห้อง deluxe ก็จะเป็นสำหรับคู่รักซะส่วนใหญ่เพราะเรามีตรงนี้ให้เพราะเรายังคงคอนเซปต์ romance อยู่
มีอ่างอาบน้ำ
เป็น Chinese Romance
เหมือนกัน
ใช่ครับผมจะมีอาบน้ำแล้วก็จะมี toilet กับ shower แยกนะครับแยกกันเลยครับผมก็
แยกกัน
deluxe นะครับขนาดของห้องพักเองเนี่ยจะอยู่ที่37ตารางเมตรนะครับผมแล้วก็ราคาห้องพักเนี่ยอยู่ประมาณ 2,500 บาทนะครับสำหรับคนที่อยากจะ save budget ลงมานิดนึงเพื่อได้อยู่ได้ยาวขึ้นอย่างเงี้ยครับผม
ถือว่าโอเคนะไม่ได้แบบดูเล็กมากเพราะว่ายังมีพื้นที่ให้เราแบบนั่งมีโต๊ะให้นั่ง
ห้องสวีทจะมีตั่งใหญ่ใช่ไหมครับแต่ห้องนี้จะไม่มีจะเป็นโซฟาอย่างนี้แทนครับผม
ใหญ่หน่อย
เป็ดปักกิ่งที่ Shanghai Mansion เราจะใช้เป็นห่านนะครับไม่ใช่เป็ดแต่เราจะเป็นห่านแล้วก็ต้องเป็นห่านนำเข้านะฮะ
อร่อยมากๆเลยอะค่ะ
The Destination.
Destination.
หลังจากไปชมห้องพักสวยๆแล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ของ Shanghai Mansion ก็คืออาหารค่ะ ขอบอกว่าวันนี้นะคะ ที่นี่เขาจัดเต็ม จัดชุดพิเศษให้ต้นอ้อได้ชิมกันเลยทีเดียวค่ะ
โห เป็นจานโปรดของต้นอ้อเลยนะคะ เมนูนี้ทำไมตัวใหญ่จังเลยอะคะ
ครับเมนูนี้นะครับก็จะเป็นเมนูเป็ดปักกิ่งนะครับเป็นสูตรเฉพาะของโรงแรม Shanghai Mansion นะครับคุณต้นอ้อ เป็ดปักกิ่งที่ Shanghai Mansion เราจะใช้เป็นห่านนะครับไม่ใช่เป็ดกลิ่นของห่านเนี่ยเขาจะมีกลิ่นเฉพาะที่ไม่แรงไม่มีกลิ่นสาบไม่เหมือนเป็ดทั่วไปที่ขายตามท้องตลาดเนาะแต่เราจะเป็นห่านแล้วก็ต้องเป็นห่านนำเข้านะฮะจะต้องผ่านกระบวนการก่อนเชฟต้องเป็นเลือกเองกับมือนะครับถ้าวันไหนที่เราได้ห่านที่ไม่สวยเราจะไม่ทำ เราจะเสิร์ฟเฉพาะของดีเท่านั้นครับผม
เพราะฉะนั้นก็คือเพื่อคุณลูกค้าเลยนะคะ จะได้รับประทานเป็ดปักกิ่งที่มีคุณภาพที่ดีจริงๆ
ใช่ครับผม
และเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเชฟจะมา
ใช่เดี๋ยวน้องกิกกี้เขาจะหั่นให้เราดูเลยนะครับปกติเวลาเสิร์ฟก็จะหั่นต่อหน้าลูกค้าอย่างนี้เลย
หั่นไหมคะ ค่ะจะได้แบบบางคนก็จะถ่ายรูปลงโซเชียลนะคะ
ครับผม ครับผม
ดูดีมาก ๆ เลยนะคะ
ทีนี้วิธีการทานนะครับผมเราคุณออโต้จะเห็นว่าจะมีเครื่องเคียงนะครับอยู่
ค่ะ
บนโต๊ะนะฮะจะเป็นซอสสูตรเฉพาะนะครับของโรงแรม Shanghai Mansion แล้วก็จะมีเครื่องเคียงเป็นแตงกวาเป็นพริกหวาน เป็นขิงนะครับผมแล้วก็เป็นต้นหอม ให้คุณต้นอ้อมเอาแป้งเป็ดนะครับผมวางเลยครับผมแล้วก็ใช่จะทานลักษณะทานคล้ายๆเมี่ยงอะครับ
ค่ะ อันนี้ อ่ะนะคะ อร่อยมาก ๆ เลยอะค่ะต้องบอกว่า คือหนังห่านเนี่ยกรอบมากกลมกล่อมลงตัวมาก มันมีความหวานความเค็ม
ครับ
อร่อยมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม
กินต่อเลยค่ะ
ดีใจจังเลย
เมนูนี้ก็ไม่ธรรมดา อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้จะเป็นไก่ซอสเสฉวนครับ ด้านล่างจะเป็นตรงนี้จะเป็นหินแล้วก็เราจะใช้เหล้าจีนนะครับผมเดี๋ยวน้องกิกกี้เนี่ยเขาจะมีวิธีการเสิร์ฟโดยการจุดไฟเหล้าจีนก็จะได้กลิ่นหอมของเหล้าจีนขึ้นมาตรงเนื้อไก่
โอ้ว้าว นี่ ว้าวโหเมนูนี้ดูน่ากินมาก
ครับ
เฮ้ยหอมเหล้าจีนแล้วก็มีเครื่องเทศจีนด้วย แล้วเวลาต้นอ้อกินนี่คือต้องรอให้ไฟดับก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับผมสามารถทานได้เลยระหว่างที่ไฟติดอยู่จะได้กลิ่นเป็น smoke ของมันอ่อนๆเข้าไปด้วย
ไก่นุ่มมากๆเลยค่ะ
ใช่ตัวไก่เองก็มีการหมักครับผมแล้วก็หมักกับเหล้าจีนมาก่อนหน้านี้เหมือนกันให้มันนุ่มครับตัวซอสเองก็จะเป็นซอสเสฉวนทำมาจากพริกเสฉวนครับ
คือ มันก็จะมีความแบบเผ็ดนิดๆเหมือนเครื่องเทศอะ
ครับ
อร่อยมากเลย ว้าว
อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวหน้าเนื้อปูนะครับตรงนี้วิธีการทำเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความละเอียดอ่อนพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าตัวข้าวเหนียวเองเราใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูจากจังหวัดบุรีรัมย์
โอ
โดยเฉพาะนะครับผมแล้วก็นำมาหุงเสร็จเนี่ยแล้วก็เข้าช่อง
้
freeze พอ freeze เสร็จก็เอาออกมาใส่เครื่องเทศเครื่องปรุงแล้วก็กลับเข้าไป freeze ใหม่แล้วก็ออกมาใส่เครื่องเทศใหม่อีกรอบนึงเอาเข้าเอาออกเงี้ยเป็นประมาณ3ครั้ง จนถึงนำมันนึ่งแล้วให้คุณลูกค้าทานแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยเนื้อปูครับ
เป็นเมนูที่เวลาเรากินไปแล้วเนี่ยเราต้อง appreciate ด้วยนะคะเพราะว่ากว่าเชฟจะทำเมนูนี้ออกมาได้เนี่ยเขาก็ต้องเอาเข้าออกตู้เย็นหลายรอบมากๆเลยเพื่อให้ได้รสชาติที่ดีที่สุดของเมนูนี้เดี๋ยวต้องมาดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างต้องขอตัดเลยแล้วกันนะคะ
ได้เลยครับ
พร้อมกับเนื้อปูด้วย คือข้าวเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ
ครับ
คือต้องบอกว่า component ของจานนี้มีทั้งความหนึบๆของข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวครับผม
ความหนึบความหอมมีรสชาติมีเนื้อปูใส่เข้าไปคือกินแล้วมันกลมกล่อมมากเลยค่ะ
ครับ
จานนี้สุดยอดค่ะ รอบนี้คือจัดเต็มเลยนะคะพี่กิกกี้ไม่มาแล้ว
จัดเต็มเต็มโต๊ะครับ
<laughs> พี่กิกกี้บอกว่าอันนี้สามารถทำเองได้
ไม่งั้นถ้ากิกกี้มาจะมากับไฟกับควันสองอย่าง
ไปกับควันนะคะสโมกมาเลยค่ะเมนูนี้คืออะไรคะ
ครับ เมนูนี้จะเป็นปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วนะครับอันนี้ปลาหิมะเราจะนำเข้ามาจากนอร์เวย์คือปลาหิมะนี่จะมีความนุ่มแล้วก็จะมีกลิ่นของปลาหิมะเฉพาะตัวของเขาครับผมเวลาทานกับซอสนี่จะเข้ากันได้ดีมากสองจานข้างหน้าจะเป็นเป็ดที่เราได้จากการหั่นห่านเมื่อกี้นะฮะตรงนั้นจะเป็นเป็ดทอดกระเทียมนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเป็ด
พริกไทยดำ
พริกไทยดำใช่ครับ
แล้วอันนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้จะเป็นข้าวห่อใบบัวข้าวห่อใบบัวเวลาทานเข้าไปก็จะเหมือนคล้ายๆรสชาติคล้ายๆข้าวผัดเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ใส่เมล็ดบัว นะครับผมทานเข้าไปก็จะกรุบๆอร่อยครับ
อ๋ออันนี้คือที่
อันนี้ก็จะเป็นซุปพระกระโดดกำแพงจะเสริมสร้างกำลังวังชาแล้วก็จะเสริมสร้างเขาเรียก
ซุป
immunity system ของร่างกายด้วย ภูมิคุ้มกันอย่างเงี้ยครับ
ขออนุญาตกินเลยแล้วกันนะคะ
ได้เลยครับผม
โอ้ยน้ำซุปหอมมากเลยอ่ะคือรู้เลยว่าเคี่ยวนาน
ใช่ครับ
หอมมาก ฟินมากน้ำซุปดีมากๆจริงๆนะคะคือกินเรารู้สึกเลยว่าคือได้กลิ่นของเครื่องเทศเหล่านั้นทั้งหมดเลยแล้วน้ำซุปคือเข้มข้นมากแล้วมาบวกกับตัวเป๋าฮื้อที่ไม่เหนียวนุ่มด้วย
ครับ
รู้สึกฟินมากๆเลยแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรามีพลัง
<laughs> ครับ
<laughs> เรามีพลังแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นของหวาน
ใช่แล้วครับผม
โอ้โห อันนี้คือเป็นเมนูอะไรนะคะ
เป็นไอศครีมอะโวคาโดครับ
ค่ะ
เราก็จะเป็นไอศครีมจะเป็นวานิลาแล้วก็ตัวซอสครีมนะครับจะเป็นซอสอะโวคาโดทำเองนะครับตัวนี้
น่ากินมากค่ะ พี่เบนคะคือแบบมันได้ความกรึบของสาคู
ใช่ ครับผม
แล้วอะโวคาโดคือเข้มข้นมากไอศครีมวานิลาแล้วมันมีราดซอสช็อกโกแลตด้วย
ครับ ใช่ครับ
อร่อยมากเลยนะคะคือพอเรากินของคาวมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ครับ
แล้วมาปิดท้ายด้วยเมนูนี้
ของหวานครับผม
ฟินเลย ยังไม่พอคือถ้ามีขนมหวานแล้วเนี่ยมันต้องมีน้ำ
ครับ
ม็อกเทล Easy Tiger ใครกินแล้วปีนี้มันก็จะแบบง่ายๆทุกอย่างมันจะง่ายสำหรับเรา เพราะเมนูนี้ดีมากเลยนะคะ
ครับ
มันทำให้เราสดชื่นมากเปรี้ยวหวานซ่า
ครับ
Easy จริงๆค่ะ โอ้โหคุณหมอคะ รู้สึกผ่อนคลายมากคือ therapist นวดดีมากๆเลยนะคะคือตรงจุดมากๆ
The destination. The destination.
โอ้โหพี่เบนคะคือขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งมันก็อีกแบบหนึ่งอีกสไตล์หนึ่งอย่างชั้นนี้นี่คือเป็นอะไรคะ
ใช่ครับ ชั้นนี้จะเป็นชั้น4นะครับเราจะมีบริการห้องพักกับสปาครับผมเดี๋ยวเป็นจะพาคุณต้นอ้อไปดูสปานะครับที่เป็นไฮไลท์ของโรงแรมเราเหมือนกันนะฮะสปาของเรานะตอนนี้เราเปิดทั้งหมด6ห้องนะครับผมแล้วก็มีแพ็กเกจมากมายนะครับได้รับรางวัลเยอะมากเลยนะครับที่ผ่านมาแล้วก็ล่าสุดเนี่ยสปาเราเป็นอันดับหนึ่งใน TripAdvisor นะครับจาก800กว่าสปาสาขาทั่วกรุงเทพนะครับเดี๋ยวผมมีแพ็กเกจเด็ดๆให้คุณต้นอ้อเลย
บอกว่าเป็นแพ็กเกจที่คนนิยมทำกันด้วยใช่ไหมคะ
เป็น signature เลยครับของโรงแรมเรา
ว้าวไปเลยค่ะชอบมากเลยเรื่องของสปา
ครับไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โห
เข้าใจแล้วว่าทำไมเป็นอันดับหนึ่งใน TripAdvisor คือสวยมากตกแต่งดีมาก แล้วก็แบบเข้ามาแล้วรู้สึกกลิ่นมันน่าพักผ่อนผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ
ค่ะกลิ่นในห้องเนี้ยค่ะเราจะใช้เป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์ค่ะทำให้แขกที่เข้ามาในสปาเราอะค่ะจะรู้สึกสดชื่นอยากจะ relax
วันนี้ที่ต้นอ้อจะได้นวดนี่ เห็นพี่เบนบอกว่าเป็น signature ของที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ
นั่นคืออะไรคะ
วันนี้ก็คุณอ้อจะได้นวดเป็น Burasari signature ของเรานะคะน้ำหนักในการนวดจะเป็นกลางๆถึง firm เราจะออกแบบท่านวดเหมือนของ Swedish อะค่ะคิดว่ามันจะนวดเบาแต่จริงๆคือมันก็ไม่ได้เบาไปแล้วก็ไม่ได้หนักไปค่ะส่วนตัวที่เราจะใช้นวดอะค่ะจะเป็น buttercream ค่ะก็คือจะหอมละมุนมากแล้วก็บำรุงผิวไปด้วย
อ๋อ โอ้โหคุณหมอคะ รู้สึกผ่อนคลายมากคือ therapist นวดดีมากๆเลยนะคะคือตรงจุดมากๆ
แต่ละเทคนิคและแต่ละทรีทเมนต์นะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณลูกค้าต้องการแก้อาการประเภทไหนประมาณนี้ค่ะสามารถปรึกษาเราได้ก่อนที่จะเริ่มทรีทเมนต์ค่ะทางหนูแล้วก็ทางพี่สปาคนอื่นจะเป็นคนแนะนำนะคะ
โอ้ก็คือเลือกได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยเพราะว่าก็มีหลายทรีทเมนต์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ดีมากเลยเดี๋ยวจะไปเป็นอีกหนึ่งรีวิวให้เลยนะคะ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ว่าเยี่ยมมากค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เบนคะคือต้นอ้อมมาที่นี่แล้วรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะตั้งแต่ทางเข้ามาบรรยากาศด้านในโรงแรมทุกชั้นเลยนะคะ
ครับ
สามารถที่จะมาอยู่ได้แบบนานๆหรือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบอาทิตย์นี้อยู่ชั้นนี้อาทิตย์ต่อไปอยู่อีกชั้นหนึ่งเพราะว่า feeling ไม่เหมือนกันเลยแล้วก็เรื่องของสปาดีมากๆที่นี่นะคะสมแล้วค่ะที่ได้เป็นอันดับหนึ่งของ TripAdvisor มาอย่างยาวนานมากๆชอบมากเลยร้านอาหารก็ดีมากๆคือเมนูอาหารต่างๆเนี่ยใส่ใจแล้วก็กลั่นกรองมาแล้ว
ครับผม
ทุกเมนูเลยประทับใจมากๆเลยนะคะ
ครับ โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะที่ฟังอยู่ตอนนี้อยากจะมาใช้บริการที่นี่สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ไหนบ้างคะ
จริงโรงแรมของเรานะครับก็สามารถโทรตรงได้เลยนะครับเบอร์ 02 221 2121 นะครับหรือว่าช่องทาง Facebook Shanghai Mansion นะครับแล้วก็ช่องทางInstagram Shanghai Mansion เช่นเดียวกันของห้องอาหารเองเราก็มีFacebook RedRose นะครับผม RedRose Restaurant and Jazz Lounge แล้วก็ Instagram RedRose Restaurant เช่นเดียวกันรวมไปถึงสปาด้วยสปาก็มี Facebook สปา Burasari Bangkok นะครับผมทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram เช่นเดียวกันครับแล้วก็นอกจากนั้นทางโรงแรมเองนะครับก็ยังมีแพ็กเกจแต่งงานนะครับสามารถทำ wedding ที่นี่ได้นะครับหรือว่าจัดงานอีเวนต์ได้เช่นเดียวกันครับ
เพราะฉะนั้นคือถ้าใครมีวางแผนว่าจะแต่งงาน
ครับผม
ก็สามารถมาดูแพ็กเกจที่นี่ได้
ใช่ครับ
พี่เบนคะแล้วอย่างถ้าคนที่เขามาจัดงานที่นี่เรามีมาตรการอะไรในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 บ้างคะ
ปกติเราจะมีมาตรการค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับตามกฎของชา plus extra นะครับผมก็คือถ้าเป็นตัวงานของอีเวนต์หรือว่า wedding เนี่ยลูกค้าทุกท่านที่เข้าร่วมงานเนี่ยจะต้องตรวจ ATK ก่อนหน้างานเสมอนะครับแล้วก็ตรงส่วนของพนักงานโรงแรมเองเนี่ยเราจะมีการ พนักงานทุกท่านเนี่ยผ่านการฉีดวัคซีนมาครบเรียบร้อยนะครับเพิ่ง booster ไปเองนะครับผมจะสังเกตได้ว่าพนักงานทุกท่านจะใส่เข็มกลัดนะฮะที่บอกว่า fully vaccinated ตรงหน้าอกทุกท่านนะครับ
ว้าวเพราะฉะนั้นก็เป็นการลดการแพร่ระบาดนะคะก็ร่วมมือกันค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่เบนมากๆนะคะที่พาต้นอ้อเนี่ยทัวร์แบบเต็มที่มากๆแล้วก็ทำทุกอย่างแบบเต็มที่เลยทั้งสปาด้วยแล้วก็เรื่องของอาหารด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม ใช่แล้วครับ ครับ ครับ ด้วยความยินดีเลยครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
เดี๋ยวจะมาพักแน่นอนค่ะ
ได้เลยครับผมยินดีครับ
พิเศษสำหรับแฟนรายการ The Destination ค่ะ ต้นอ้อมมีของที่ระลึกมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมค่ะ ร่วมแชร์ความรู้สึกง่ายๆเลยนะคะ เอาให้ถูกใจเอาให้ประทับใจกับแอดมินของเราค่ะ ว่ากิจกรรมที่ต้นอ้อมมาทำในวันนี้ที่โรงแรมเซี่ยงไฮ้แมนชั่นกรุงเทพคุณผู้ชมชอบกิจกรรมไหนมากที่สุด เพราะอะไร ถ้าคำตอบไหนคุณผู้ชมถูกใจแล้วก็โดนใจทีมงานมากที่สุดนะคะ อาจจะได้รับของขวัญไปก็ได้ค่ะ ขอให้โชคดีละกัน และตอนนี้นะคะได้เวลาไปชมเฉลยคำถาม รายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะใครที่มาย่านเยาวราชนะคะ คงจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีอาหารมีของกินอร่อยๆเนี่ยเยอะมากเลยตลอดทั้งเส้นเยาวราชเลยนะคะ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่านอกจากอาหารที่อร่อยแล้ว ยังมีโรงแรมที่เราควรจะมาสัมผัสด้วยอย่างวันนี้เลยนะคะ ที่ต้นอ้อมาก็คือที่โรงแรมเซี่ยงไฮ้แมนชั่นกรุงเทพค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง destination สำหรับใครที่มาเยาวราชแล้ว อยากจะมาพักผ่อนด้วย เพราะว่าที่นี่นะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปว่ามีห้องพักหลากหลาย มีดีไซน์ที่น่าสนใจดึงดูด แล้วก็สวยงามมากๆด้วย อาหารก็อร่อยด้วย สปาก็มีด้วย ฟังแจ๊สก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งที่แล้วกันเป็น destination ใหม่ที่ต้นอ้อแนะนำในวันนี้ค่ะ และคุณผู้ชมนะคะที่เปิดมารับชมไม่ทัน สามารถชมย้อนหลังได้ผ่านทางแฟนเพจ The Destination ค่ะ วันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้วนะคะ ฝากคุณผู้ชมเอาไว้สักนิดนึงละกัน เวลาที่เราออกไปท่องเที่ยวหรือว่าไป ที่ไหนก็แล้วแต่ยังคงจะต้องตั้งการ์ดให้สูงไว้นะคะ คือออกไปข้างนอกใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเป็นประจำเลยหมั่นล้างมือบ่อยๆ แล้วก็เว้นระยะห่างสักนิดนึงค่ะ เป็นการลดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ด้วย แล้วก็เป็นการดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่ค่ะ ในรายการ The Destination ทาง TNN ช่อง 16 ต้นอ้อลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
The Destination.